เต็งสี่ เดี๋ยวนะครับ เปิดนะครับ
เนี่ยเหรอที่คุณอยากให้ฉันเห็น
ไม่หรอก ตรงนู้นต่างหากที่ผมอยากให้คุณเห็น คุณยังไม่เคยเห็นสามีคุณในด้านนี้สินะ พวกเสือนอนกิน ชอบเล่นการพนัน ชอบเสี่ยงโชค ทำเพื่อความสุขความสบายของตัวเอง ไม่ใช่นักธุรกิจที่ตั้งใจทำงาน อย่างที่สร้างภาพให้ใครต่อใครเห็น แม้แต่ภรรยาของเขาเอง
คุณรัฐครับ ผมจับเด็กคู่ไว้ได้ มันแอบถ่ายคลิปที่รัฐในบอร์ดไว้ครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวผมขอตัวก่อนเลยครับ คุณอยากได้อะไรบอกได้เลย ผมให้คนคอยดูแลคุณอยู่แล้ว
คุณจะพาฉันออกมาทำไม
คุณอยากไปประจันหน้ากับสามีคุณในที่แบบนี้เหรอ
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะพูดกับฉันว่าอะไร พาฉันกลับไปหารัฐตอนนี้เลยก็ได้
ถ้าคุณทำแบบนั้น มันก็เสียเวลาเปล่า ไอ้สิ่งที่คุณอยากรู้ก็ไม่มีทางได้รู้อีก คงไม่ต้องให้ผมได้พูดใช่ไหม ว่าคุณอยากรู้ความลับอะไรของสามีคุณ
เป็นถ้าคุณรู้คุณก็บอกฉันมาสิ คุณรู้เรื่องสามีของฉันมากกว่าตัวฉันเองซะอีกอะ คุณอยากให้ฉันมาเจอเขาที่นี่ อยากให้ฉันเห็นเขาในที่ที่ฉันไม่คิดว่าเขาจะมา คุณก็รู้นี่ว่าฉันสงสัยเขาเรื่องผู้หญิง คุณรู้ใช่ไหมว่าเขานอกใจฉันไปหาใคร คุณรู้ใช่ไหมนะ คุณก็บอกฉันมาสิ คุณเลิกทำให้ฉันหัวหมุนแล้วเป็นบ้าแบบนี้ได้ไหมถ้าคุณรู้คุณก็บอกฉันมาสิบอกฉันมาสิ
คุณใจเย็นๆก่อน ผมก็ไม่รู้หรอก ผมถึงอยากให้คุณมาเห็นด้วยกับตาคุณเองไง
ได้ คืนนี้ฉันจะหาคำตอบด้วยตัวเอง
คุณพัด คุณพัด